เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัว
สวัสดีครับ คุณมณีรัตน์ ขอให้คุณโชคดีกับ ที่ทำงานใหม่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครอบครัว ความสุข สุขภาพแข็งแรง โชคดีนะจ๊ะ
เป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง
สวัสดีแม่มณี อ่าได้ร่วมงานกับแม่มณีเนาะพี่นี่เป็นหัวหน้าคนแรกของแม่มณีเลยนะ อ่าแม่มณีมาทำงานครั้งแรกนี่ก็เจอพี่เลยเนาะเราได้เห็นแม่มณีรู้สึกว่าแม่มณีน่ารักมากเลยเนาะแล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วก็ตอนที่แม่มณีเนี่ยย้ายไปอยู่ห้องคลอดพี่ก็เสียดายมากเลย
ใช่ พอมณีไปอยู่ที่ห้องคลอดนะมณีเป็น น้องสาวที่น่ารักมากๆของพวกพี่เลย พอจะจากไปเรารู้สึกเสียดายน้องมากๆ อยู่ต่อได้ไหมอ่ะ
อยู่ต่อได้ไหม
อยู่ต่อได้ป่ะคะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ขอให้พี่เล็กโชคดีนะคะ ปสองนะคะ แต่ก็รักพี่เล็กเหมือนกันนะคะ
ก็พี่เก๋ก็ยินดีด้วยนะคะที่น้องได้ย้ายไปอยู่ใกล้ๆครอบครัวนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมคิดถึงพวกพี่นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ยังไงโทรมานัดได้นะคะ
มามาช่วย ซี คิว ไอ ด้วยนะคะ
แอลนะคะ ขอพี่เล็กไปทำงานที่ที่ในอาร์มอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ ด้วยภาระหน้าที่เนาะชีวิตต้องสู้ สู้ต่อไปเนาะ สู้ๆขอให้โชคดีนะจ๊ะ
ให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง นะนะนะ
Bye bye see you again next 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 ไปเรื่อยๆเจอ
On time
อุ้ยก็ต้องเจอกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆคิดถึงอยู่แล้ว
เชียร์สู้ๆบอก พี อาร์ วอร์ดสองขอแจมนะคะ
อะไร
น้องน่ารักมาก น้องเล็กมณีแม่มณีของเรา
อย่าลืมพาพี่ไปดูเชียร์บ้างนะพี่ยังไม่เคยเห็นเชียร์เลย
คิดถึงแล้วไม่อยากให้ไปเลยอ่ะ
ถามพี่พีพี่พีอ่ะพี่พีเขากำลังเขินอยู่
ถามพี่พีซิ
พี่พีพี่ว่าไง
พี่
บอกความ
อำลาน้องเล็กหน่อย
ค่ะ
โชคดีนะคะน้องเล็ก ว่างๆมาเยี่ยมพี่พีด้วยนะคะ
แล้วบ้านที่ซื้อไว้อะขายต่อหรือเปล่า
อันแน่ เสาร์อาทิตย์อย่าลืมนัดพี่เก๋นะ
คิดถึงเสมอนะคะ
ใช่ค่ะ
เจี๊ยบจะซื้อบ้านต่อ
มีอะไรติดต่อมานะคะ
โอเค
หนึ่ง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 ค่ะ
เบอร์โทรศูนย์หก
เวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เย้ หวัดดีจ้าน้องเล็ก จะไปจากสอยดาวแล้วเหรอ คิดถึงกันบ้างนะ ยังไงก็อย่าให้น้ำท่วมจอเยอะ โชคดีนะคะ
โชคดีนะคะพี่เล็ก
ที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ เพราะเธอ
พี่เล็ก เอ่อ ก็ขอให้พี่เล็กโชคดีนะคะ ไปอยู่ที่ใหม่ อย่าลืมคิดถึงน้อง แล้วเดี๋ยวว่างๆเราเจอกัน ขอให้พี่เล็กทำงานราบรื่น ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย อ้าวอ้วนพูดสิ
โชคดีนะ
โอเค
การละครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ การละครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกัน
สองสาม
ฮัลโหล
Hi
เอ่ออันนี้ไม่ใช่ตัวแทนนะคะนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวค่ะ ถึงจะไม่ได้ร่วมงานกับมณีรัตน์โดยตรง แต่ก็แบบว่ารู้สึก โอ้โหหมั่นไส้คนข้างๆ
อะไรคะอะไรคะ
เออเล็กเป็นคนบุคลิกแบบเรียบร้อยทำงานดี โอ้ย มี มีสิ่งรบกวนค่ะ คือคือเล็กไปนี่ก็แบบเสียดายนะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ คอมพิวเตอร์นี่เล็กค่อนข้าง
นานถ้านั้นโรงพยาบาลก็จะขาดคนผู้เชี่ยวชาญไปอีกคนนึงก็ต้องไปหาน้องคนใหม่ที่แบบมีความเชี่ยวชาญมากกว่านี้อ่ะให้คุณโจ๊กอธิบายเอ้ยพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อน้องเล็กบ้าง
แม่มณีเหรอคะ น่ารักค่ะ ดีใจที่ได้อยู่ทีมงานเดียวกันนะแม่มณี ทิ้งกันไปได้ไงไม่รู้ว่า ซี คิว ไอ อ่ะข้างหลังต้องกลับมาช่วยกันนะจ๊ะแม่มณี ขอให้มีความสุขในการทำงานนะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บ
และฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน
อาจยัง
ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำหากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน
แม่มณี ฮัลโหล อย่าลืมคิดถึงกันนะ มาเยี่ยมกันบ้างนะจ๊ะ รักนะจุ๊บ
กันละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนนนะคะ แนนลี่แคร์ค่ะ เอ่อ วันนี้จะมารีวิวครีมนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้ไม่ได้มารีวิวครีมนะคะ แต่ว่าอ่า จะมาพูดถึงความรู้สึกอะค่ะ กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะย้ายไปโรงพยาบาลไออาร์มนะคะ ก็คือคุณมณีรัตน์นะคะ หรือว่า nickname ว่าเล็กอะนะคะ ก็อยู่ด้วยกันเป็น roommate กันมามาสิบกว่าปีนะคะ แต่ก็ไม่ได้นับหรอกนะคะว่าประมาณกี่ปีเนาะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีก็คือมณีรัตน์เป็นเพื่อนที่ดีมากค่ะ คือดูแลเอาใจทุกอย่างไม่เคยขัดใจเลยค่ะ ตอนที่ป่วย รุนแรงก็คือมณีรัตน์เนี่ยค่ะ คุณเล็กเนี่ยแหละก็ดูแลมาโดยตลอดนะคะ ก็อ่ารักค่ะ รักมากเพื่อนคนนี้ นิสัยดีสุดๆค่ะ love love มาก อ่าย้ายที่ทำงานใหม่ได้ไปอยู่ครอบครัวก็ขอให้ happy มีความสุขนะคะ ยังไงก็ไปหาแน่นอนค่ะ วันว่างไปหาแน่นอนนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ มณีรัตน์ บ๊ายบาย
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษ ฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้